ใจไล่มดไล่มอดไล่แมลงไล่เพลี้ย ศัตรูพืชนะครับเทราดโคนต้นสารบำรุงดินปรับปรุง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุบผู้จุบคนครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราแหมเหมือนเดิมเหมือนเก่านะครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนผักกาดนี่ครับปะโตครับช่วงนี้หน้าแล้ง แมงมาหุมผักกาดนักขนาดนะครับกินผักกาดเป็นหูเป็นหูไปนะครับเอาไปพอก่อนนะครับ นี่ครับแมงมากินผักกาดครับ นี่ครับพอครับ นี่ป่าโตโตก็อยู่นะครับนี่ครับเป็นหูเป็นหูนะครับ ก็เป็นผักกาดกวางตุ้งดอกนะครับหรือว่าผักกาดจ้อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับผมก็มีวิธีไล่แมงโดยปลอดสารพิษนะครับบ่บ่ใจ ยาพ่นยาฆ่านะครับใจฉีดไล่นะครับก็ป้าพ่อแม่พี่น้องมารู้จักกันนะครับก็เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับเป็นน้ำส้มควันไม้ครับผมก็ได้สั่งซื้อมาครับสามขวดนี่ร้อยสิบห้าบาทนะครับสี่ลิตรกึ่งนะครับสามขวดนี่ใจไปแล้วนะครับ ตอนเจ้าในใจไล่แมงไปแล้วนะครับที่มากินใบผักกาดนี่นะครับ ใจไปกึ่งขวดแล้วครับใจกับสวนพริกด้วยแล้วก็ใจกับสวนผักกาดนี่ด้วยนะครับมาพอนะครับ พ่อแม่พี่น้องบางท่านบางคนอาจจะเคยใจแล้วนะครับเป็นน้ำส้มควันไม้ครับที่เปิ่นอันอบทานแล้วก็จะมีน้ำไหลออกมาจี้นะครับเปิ่นก็เอามาใส่ขวดขายให้เฮานะครับ เฮาก็มาใจได้นะครับเอาไหล แมงในสวนได้นะครับ ใจกับบำรุงดินก็ได้นะครับใจกับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับเอาไปดูสรรพคุณนะครับ ครับ ใจไล่มดไล่มอดไล่แมลงไล่เพลี้ยศัตรูพืชนะก่อนจะใจพ่นนะครับเขาก็ ปุ่นว่าให้เจือจางให้ก่อนนะครับ โดยใจ น้ำส้มควันไม้นะครับห้าฝาฝานี่นะครับ ฝาขวดของเปิ้นนี่นะครับห้าฝาต่อน้ำสิบลิตรนะครับ ห้าเอาไปผสมแล้วพ่นเลยครับอันก็ไม่เขาตายหมดนะครับพักตายหมดเลยนะครับเปิ้นให้เจือจางให้ก่อน เจือจางกลับไปพ่นนะครับ อย่างถังของผมเนี่ยมันเป็นถังสิบห้าลิตรนะครับผมใส่แปดฝาเลยครับ แปดฝาดำๆนี่นะครับ แปดฝาแล้วก็น้ำสิบห้าลิตรนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เจ้านี่เสี่ยงไปหลายถังนะครับพ่นเรื่องสวนพริกสวนผักเลยครับ จริงสวนผักนี่ก็ ต้องพ่นนะครับ ไล่แมลงครับ บ่ได้ฆ่านะครับเราไล่นะครับ ไม่จะได้ฆ่านะฆ่าฆ่าเนี่ยต้องใจสารพิษนะครับแต่นี่เป็นมีกินฉุนนะครับกินฉุนปุ่นก็จะหนีครับไล่มอด ไล่มดแมลงเพลี้ยศัตรูพืชห้าฝาต่อน้ำสิบลิตรนะครับนี่เปิ่นบอกไว้เรียบร้อยครับ หรือว่าจะเป็นสารบำรุงดินก็ได้นะครับเทราดโคนต้นคือต้นไม้นะครับ สารบำรุงดินปรับปรุงคุณภาพดินปรับปรุงคุณภาพดินนี่ก็ได้นะครับ เวลาเขาจะไปไหลมดไหลแมงที่เขาจะหว่านผักหว่านไม้ของเขานะครับ เขาก็ใจแบบนี้ครับแบบเจือจางนะครับห้าฝาต่อน้ำสิบลิตรแล้วพ่นไว้ก่อนนะครับ เจ้าละไว้เห็นประมาณหกเจ็ดวันถึงจะมา หว่านผักหว่านไม้ของเราได้นะครับนั่นเปิ้นจะบ่ออกนะครับเพราะว่าน้ำส้มควันไม้นะครับมีฤทธิ์เป็นกรดครับอ่ะคำนี้ไปพอนะครับใจกับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับบ่ว่าจะเป็นงัวควายหมาแมวใช้ ทาผิวหนังวัวควายสุนัขแมว ป้องกันเห็บเหาแมลงกัดนะครับป้องกันนะครับคือป้องกันบ่ให้ เห็บเหาแมลงนี่มากัดผิวหนังวัวควายนะครับยิ่งวัวควายที่อยู่นั่นอยู่ในคอกบ่คืนนะครับจังมียุงมีเห็บ มีเหามานะครับ แล้วก็ป้องกันโรคผิวหนังด้วยนะครับโรคผิวหนังที่เกิดจาก แมงคบแมงกัดนี่นะครับ ประโยชน์หลายอย่างครับน้ำส้มควันไม้นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็หาซื้อได้นะครับตามร้านขายปุ๋ยขายเครื่องเกษตรนะครับเปิ่นก็มีขายอยู่นะครับผมก็ซื้อมาร้อยสิบบาทสามขวด สี่ลิตรกึ่งนะครับเปิ่นว่าจ้านะครับก็สั่งจาก ในเว็บมาครับครับขอมาใจครับพ่อแม่พี่น้องกินเปิ่นจะมีความฉุนนะครับความฉุนความเหม็นเวลาเขาผสมน้ำออกมาก็กินฉุนๆแล้วก็เอาไปพ่นไล่ไล่แมงนะครับตะกี้ให้พอนะครับ แมงที่มากินผักกาดของผมนะครับปัดตัวมาตึงวันนี้ครับ ปลาหมูมาเป็นหมูเป็นหมูนะครับผักกาดเขาใหญ่แล้วยังกินอยู่นะครับ ก็ใจน้ำส้มควันไม้นี่แหละครับผสมน้ำสิบลิตรต่อห้าฝานี่นะครับ ถังของผมสิบห้าลิตรสิบหกลิตรผมใส่แปดฝาเลยนะครับประมาณแปดฝาผมใส่ไปเลยนะครับแปดฝานี่นะครับน้ำใส่ถังเปิดเลยครับ ใจถังพ่นยาแบบแบตเตอรี่นะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็มเต็มเห็นไหมครับแล้วก็พ่นปั๊บได้นะครับปั๊บอ่อนปั๊บแห้งได้นะครับนี่ครับก็เป็นสาระดีๆนะครับคลิปนี้ครับที่มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องที่เนี่ยสวนเนี่ยสวนผักสวนไม้หรือว่าสวนพืชยืนต้นนะครับลำไยลิ้นจีมะม่วงนี่ก็สามารถพ่นได้นะครับ ยิ่งเพลี้ยในมะม่วงนะครับสำนักครับเพราะสวนมะม่วงผมครับเพลี้ยนักขนาดนะครับเอาใจตัวนี้พ่นไปครับ เขาพ่นไล่นะครับเขาบ่ได้ฆ่าเพิ่นนะครับตัวใดที่โดนนักก็ตายอยู่นะครับเขาก็ต้องบ่ต้องผสมนักนะครับ เอ๊ว่าจะให้มันตายเลยนะครับกลายเป็นว่าพักเขาจะตายนะครับถ้าพักเขาตายก็เสียเวลาครับนี่เขาพ่นมันพ่นเอาครับอาหารพ่นม้าก็พ่นเอาครับห้าฝาต่อน้ำสิบลิตรนะครับฝาดำๆนี่นะครับฝาขวดนี่นะครับเป็นน้ำส้มควันไม้ครับสารพัดประโยชน์นะครับเดี๋ยวนี้มีขายนักครับเมตกรเขียมครับเนี่ยสี่ห้าปีที่แล้วนะครับน้ำส้มควันไม้นี่เขียมแล้วก็แป้งด้วยครับแต่เดี๋ยวนี้มีนักแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นร้านขายปุ๋ยขายยาถามบ่เด้อครับ มาซื้อน้ำส้มควันไม้ก็ถามว่าเป็นขายขวดกี่บาทลิตรกี่บาทนะครับส่วนมากจะขายเป็นลิตรนะครับลิตรกี่บาทขวดกี่บาทก็ถามมันพอครับเอามาแจ้สารพัดประโยชน์เอามาเทราด โคนต้นไม้นะครับ ว่าต้นมะม่วงลิ้นจีลำไยครับก็เป็นสารบำรุงดินด้วยนะครับแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพดินให้ดีขึ้นนะครับ ใจกับสัตว์เลี้ยงวัวควายหมาแมวได้นะครับป้องกันเห็บครับเอาท้านะครับท้าผิวหนังป้องกันเห็บป้องกันเหาป้องกัน แมลงมากัดมากินผิวของสัตว์เลี้ยงของเขานะครับยิ่งวัวควายนะครับที่อยู่ในคอกเมื่อคืนนะครับ ยุงจะมากัดนะครับที่หันเปิดไฟไล่ยุงนะครับมันยังบ่แป้เลยนะครับถ้าบ่แป้ก็เอาตัวนี้เข้าไปทาด้วยครับไปทาผิวหนังวัวควายนะครับ ผิวหนังวัวควายเนี่ยบ่เป็นหยังนะครับ แต่แมลงนี่จะบ่มาใกล้นะครับ แล้วก็ ทาโรคผิวหนังด้วยนะครับที่เป็นโรคผิวหนังเนี่ยก็เอาน้ำส้มควันไม้นี่ ทาไปได้เลยนะครับก็สามารถป้องกันได้นะครับ ถ้าเป็นพืชเป็นผักนี่ก็ พ่นได้ครับปลอดภัยนะครับตึงขนผลตึงขนกินนะครับ ขนผลก็สบายใจครับถ้าใจสารพิษนี่ปะโตโตใส่หน้ากากสองสามจันปุ่นนะครับแต่นี่เขาก็บ่เป็นอย่างครับใส่หน้ากากให้จันเดียวพอครับป้องกันไว้ก่อนครับแต่ถ้าบ่เจอจางนี่นะครับระวังจะไปให้ถูกผิวหนังกระแสบอยู่นะครับนั่นแหละระวังเข้าตานะครับ ถ้าบ่เพิ่นบ่ได้เจือจางนะครับจะเข้มข้นจีนะครับเพิ่นบ่ได้ผสมน้ำด้วยเนาะมันยังบ่ได้ผสมน้ำห้าฝาต่อสิบลิตรเดียวนะครับ ระวังจะไปให้ถูกตาแล้วก็ถูกผิวหนังนะครับถ้าเข้าตานี่ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีเลือดเป็นกรดนะครับ ถ้าเข้าตาก็จะแสบทำให้ตาเสียตาบอดได้นะครับเพิ่นก็มีประโยชน์ก็ต้องมีโทษนะครับแต่เราก็ต้องระวังครับโทษก็คือเพิ่นบ่ได้เจือจางแต่ถ้าไปเข้าตาก็อันตรายอยู่นะครับ ก็เหมือน สิ่งแปลกปลอมเข้าตานะครับขนาดน้ำมาได้เข้าตาก็รู้แสบนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำส้มควันไม้นี่เปิ้นมีฤทธิ์เป็นกรดก็มีสิทธิ์ตาบอดได้นะครับงั้นอย่างก็ต้องระวังนะครับ เวลาถ้าพ่นก็ใส่หน้ากากให้ครับเหมือนยากครับเพราะว่าเขาใจเวลาบาดเจ็บเหมือนนะครับพ่นพักพ่นไม้นี่ครับ ใจเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับถึงเวลามาผสมกับเปิ้นหน้ากากเหีย บ่เป็นหยังนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ที่ป้าพ่อแม่พี่น้องมา หูจักกับน้ำส้มควันไม้ที่ผมได้ซื้อมานะครับ ผมก็ใจพ่น ไล่แมงที่มากินผักของผมเจ้ครับปัดโตมันมานักนะครับ ใบผักเป็นหูเป็นหูไว้นะครับผักบ่งามครับแต่ปลอดภัยแน่นอนนะครับปลอดสารพิษแน่นอนครับ ผักงามๆนั่นมาแน่นะครับเป็นพ่นอย่างบ่ฮู้นะครับแต่ส่วนของผมนี่ใจน้ำส้มควันไม้นี่ครับพ่นไล่แมงครับที่มากินในสวนผักของผมจี้นะครับ ก็ปลอดภัยถึงคนพ่นแล้วก็ปลอดภัยถึงคนกินนะครับคนพ่นก็สบายใจครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้ำส้มควันไม้พ่อแม่พี่น้องก็เสาะหาได้นะครับเสาะซื้อได้นะครับ ใจประโยชน์หลายสารพัดนะครับก็ไปศึกษาดูผมเติมนะครับผมก็ มีสาระ ที่หู้มากับมิสเตอร์เอครับผมก็ใจพ่นแมงพ่องเอาใจครับ หดน้ำในดินพ่องนะครับ หดน้ำในดินนี่ก็เจ็ดวันหมดนะครับเราจะได้มาปลูกผักปลูกไม้นะครับ เดี๋ยวไหลมดไหลแมงในดินนะครับมดนี่สำคัญกำแล้วนะครับเวลาเขาหว่านผักหว่านไม้ไปเปิ่นมาหามนะครับมาหามไปเป็นหมูเป็นหมูไว้นะครับ เราก็ต้องใจนี่ครับพ่นไปก่อนเลยครับพ่นกันไว้ก่อน แล้วก็หกเจ็ดวันก็มาหว่านผักหว่านไม้ได้นะครับนี่ครับพอจี้นะครับนี่ครับ นี่ก็ใจพ่นแล้วนะครับแล้วก็ มาเจาะผักกาดปลูกผักกาดจี้นะครับผักกาดหลุมนะครับตั้งหลุมกับผักกาดหลุมครับพ่นปะนั่นนะครับบัดเจ้านี่ครับ พ่นน้ำส้มควันไม้ไปแล้วนะครับนะครับผมไม่ไปน้องครับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุคู่กุคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของช็อตเด็ดบ้านเราเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเนี่ยครับทำเกี่ยวกับการเกษตรมีสาระดีๆก็มาบอกพ่อแม่พี่น้อง ที่มีประสบการณ์ก็นำมาบอกกันนะครับบ่ห่วงวิชาครับมีอย่างหู้มีอย่างดีก็นำมาบอกพ่อแม่พี่น้องเจ๊เอนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์จิมนะครับ กดติดตามให้จิมเนอร์ครับกดไลค์กดแชร์จิมนะครับ ฝากสิ่งดีๆเจ๊นะครับไปบอกพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงตัวนะครับอ้าวพอนี้พอนี้กะเปิ่นบอกมาเจ๊เออ่ะลองพอครับ นี่ครับผมลองดีผมก็บอกพ่อแม่พี่น้องเจ๊นะครับ จะได้ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจู่คู่กูคนเนอครับ ปะกันคลิปใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับ